ก็สวัสดีนะฮะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมคั่นเวลานะครับ กำลังทำซีรีส์อยู่ นะมั้ง เกมก็มีดังนี้นะเกมมีความว่าแต่สนุกก็คือเกมสร้างเก่านะครับ อย่างแรก ง่ายๆกดอังกฤษกดเพลงจบ โอเคครับแล้วก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ทุย อ่ะมาถึงเงินแรก จำได้ว่า นี่กัน อืม เสกคนมาก่อนโป นี่ นี่ถนนเรียบแล้ว เย็ดเป็ด พวงมาลัยเหรอเนี่ย อ่ะ กำ กดพลาด เออ ผมเคยเห็นคนอื่นเล่นเป็น ยู เอฟ โอ ด้วย นี่ครับ วิ่งเลย ไม่โหดแล้วปีนแกปีนกำแพงได้ โหดเกิน ดอกไม้ก็เร็วเกินขึ้นเร็วเร็ว พอเข้าใจอยู่นะว่าเป็นเกม แต่มันเร็วเกินไปมั้ง เอา อะไรเนี่ย มันคืออะไร เพลงเปลี่ยนไปเฉย น้องเหมียวมันคืออะไรอ่ะ โอ้ ขุดถ้ำทำไมวะ ขุดถ้ำทำมะเขือกองยาวอะไรครับ เอาได้เรือมาเฉย ของฟรีไม่มีในโลกใครบอกครับ อะไรวะเนี่ย คอมเหรอ มันทำอะไร มีสร้างรางด้วย เพื่ออะไรครับ เออ กดพลาดแวนหนึ่งนะปล่องไฟ ไม่รู้ได้เต็มแม็กหรือเปล่าอยากให้ได้เต็มแม็ก อ้าว มีจรวดด้วย ไปเลยใครกาปิกาจู อ้าวกำ กดผิดอ่ะ ช่างแม่งไงเลิกเล่นจบ